มีครูหลายคนในโรงเรียนบ้านบือเจาะอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสที่ไม่เคยย่อท้อในการถ่ายทอดวิชาความรู้ให้ศิษย์ตัวน้อยๆตามหลักสูตรการศึกษาที่ได้ปรับการเรียนการสอนให้สอดคล้องตามวิถีแห่งศาสนา
อยู่ๆเราจะสอนภาษาไทยไปเลยเนี่ย เด็กเขาจะฟังแบบไม่รู้เรื่องเลยอ่ะก็เลยต้องใช้สองภาษาแปลไปด้วยเด็กที่นี่เขาก็ดีนะคะเขาก็เป็นห่วงครูรักครูผู้ปกครองทุกคนเขาก็ดีนั่นแหละถึงทำให้มีความรู้สึกว่าไม่อยากจะย้ายออกไปจากที่นี่ ก็คืออยากให้ถ้าว่าเหตุการณ์อะไรแบบนี้ลดน้อยลง ก็ครูทุกคนที่มาก็มาด้วยความตั้งใจ
ปัจจุบันภาครัฐได้มุ่งมั่นและทุ่มเทที่จะพัฒนาการศึกษาในจังหวัดชายแดนใต้เพื่อให้เด็กๆในพื้นที่มีโอกาสและทางเลือกในด้านการศึกษาได้ตามความต้องการอย่างทั่วถึงและกว้างขวางยิ่งขึ้น
ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสันติสุขอย่างยั่งยืนให้กลับมาสู่จังหวัดชายแดนใต้บ้านเราอีกครั้ง อีกครั้ง